จอร์แดนกับฟาบิโอครับ ออสเตรเลียกับฝรั่งเศสนะครับเมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดปอนด์เท่ากันครับส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบต่อหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดปอนด์หัวตัวเท่าแล้วครับ อายุยี่สิบสี่ต่ออายุยี่สิบสองครับ สี่ไฟชนะรวดนะครับจอร์แดนโอ้โหสถิติไม่ธรรมดาครับ ในขณะที่ฟาบิโอนั้นหกไฟนะครับชนะชนะห้าแพ้หนึ่งครับ เอาละครับสถิติไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ เป็นนักชกต่างชาติทั้งคู่แล้วครับ ฝากย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าสนามมวยป่าตองครับภายใต้การบริหารงานของดรชัยนันท์สุทธิกุลเรามีมวยให้ชมห้าวันนะครับในรอบสัปดาห์สัปดาห์หนึ่งเจ็ดวันเรามีห้าวันครับ เริ่มจากวันจันทร์นะครับศึก พี เค วัน Monday Night โดยโปรเตอร์เล็กภูเก็ตหรือว่านิพนธ์วิชัยดิษฐ์ครับ วันอังคาร Tuesday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทุพร้อมทีมงานพฤหัสบดีครับป่าตอง Fight Night โดยโปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับช่องห้าถ่ายทอดสดแล้วก็วันเสาร์ Saturday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทุพร้อมทีมงาน และปิดท้ายที่วันอาทิตย์นะครับป่าตองคอมแบทโดยฝีมือของโปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับทั้งห้ารายการนั้นเราได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกวรรณยุทธสุทธิกุลกับนายกเทศมนตรีเมืองกระทู้และก็นายนารีสอร์ทแอนด์สปา บรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาติเสน่ห์ภูเก็ตนึกถึงที่พักนึกถึงนายนารีสอร์ทแอนด์สปาครับ สนามมวยป่าตองต้องขอขอบคุณท่านโสภณสุวรรณรัตน์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ท่านธีรพงษ์ช่วยชูกับปลัดจังหวัดภูเก็ตและก็ท่านผอ.ธนาวุฒิเพชรละนะครับผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดภูเก็ตครับ ที่ให้การสนับสนุน สนามมวยป่าตองด้วยดีเสมอมาครับ คู่นี้นี่ต้องบอกว่า วัดดวงแล้วครับ
อืมโอ้โหเสียงเชียร์ด้านนอกพี่อ้นโอ้โห
ออสเตรเลีย
มาออสซี่ครับ
ออสซี่ออสซี่ออสซี่ครับ
อ่า จอร์แดนเวฟ
จอร์แดน
คนนี้มาในกติกามวยไทยนะครับ
มวยไทยครับ จำนวนห้ายกนะครับ อ่า แล้วต้องบอกว่าประวัตินี่ ต่างฝ่ายต่างก็คุยกันมาครับ
อืม
จอร์แดนนี่ก็ชนะรวดสี่ไฟต์ครับ
อืม
ในขณะที่ฟาบิโอนั้นหกไฟต์ชนะห้าแพ้หนึ่งครับ
โอ้ก็ใกล้เคียงนะ
ใกล้เคียงครับ
ถือว่าใกล้เคียงครับ
อ่า แล้วเมื่อเช้านี้ดูว่าทั้งคู่นั้นมั่นอกมั่นใจเลยครับ อ่า
พูดถึงกล้ามเนื้อทั้งคู่นะพี่อ้นนะโอ้โหเขาลีนจริงๆครับ
โอ้โห อ่า
นี่ครับนักชกต่างชาติครับ กล้ามเนื้อนี่ลีนมาก
จังหวะถีบซ้ายระวังแข้งขวา ฟาบิโอถีบซ้ายเจอแข้งขวาสวนครับ จอร์แดนนั้นรอจังหวะอยู่แล้วแล้วครับฟาบิโอลงล่างจอร์แดนตบด้วยฮุกซ้ายครับแม่ มีบนสลับลำตัวแล้วครับฮุกซ้ายของจอร์แดน
เอาละครับ สถิติสี่ไฟชนะรวดครับจอร์แดนเวฟครับออสเตรเลีย อีกคนนี่หกครั้งชนะห้าแพ้หนึ่งครับใกล้เคียงครับ
จะเดินหน้า คว้าชัยสร้างสถิติของตัวเองได้อีกหรือเปล่าครับจอแดน ฟาบิโอจะเป็นผู้ให้คำตอบแล้วฟาบิโอถีบจอแดนเกี่ยวได้ ขยับเข้าหาแล้วครับจอแดนฟาบิโอลงล่างลงล่างจอแดนทิ้งด้วยหมัดหนึ่ง สอง สามโอ้โหสวนด้วยศอกเลยครับฟาบิโอ เอาแล้วครับ เริ่มจะมี ทีเด็ดด้วยกันทั้งคู่ครับ
หนักๆแรงๆทั้งนั้นครับคู่นี้โอ้ยตบด้วยฮุกซ้ายแล้วขึ้นก้านคอครับ จอแดนเวฟครับ ดุดันไม่เกรงใจใครครับอ้าว
ขยับลงล่างก่อนครับแล้วทิ้งด้วยหมัด จอแดนพยายามจะสวนด้วยหมัด ล็อกนายกรรมการย่าศาสตร์คนเรียนครับ แยกออกมา
เอาละครับคู่นี้ครับลุ้นเกมสั้นหรือว่าเกมยาวครับแม่
จอแดนแกคึกเหลือเกินครับ ฟาบิโอต่อยแบบโอ้โหแกต่อยแบบทรงนักมวยไทยเลยครับจอฟาบิโอ ดูครับ
ผมชอบกล้ามท้องของแกครับดูมา ลีนจริงๆอ้าวลูกนี้ไม่ได้ครับอ้าวเจอหมัดครับ
จับเชือกจับเชือก พยายามจะเสยอัปเปอร์คัต ทำเป็นเหนือแล้วครับจับเชือกแบบเมื่อกี้
<laughs>
ไม่ได้นะครับผิดกติกา โอ้โหลงล่างของจอแดน
จอแดนนี่คึกเหลือเกินครับ โอ้ยเตะสองชั้นแล้วก็หมัดขวาครับนี่ครับ อืมโอ
อุ้ย
้ย
ศอกเจอศอกครับ
ต่างคนต่างโดนครับฮุกซ้ายลำตัวแล้วแข้งขวาครับอืม อ่าช็อตนี้สวยครับ
ฟาบิโอพยายามจะถีบจอแดนลงล่าง จอแดนนี่เร่งเกมในขณะที่ฟาบิโอนี่ดูผมดูว่าแกต่อยเหมือนเหมือนนักมวยไทยนะ
อืม
คือต่อยแบบ คุมเกมคุมจังหวะและมีจังหวะออก
คุมคุม
อือหือ เอาแล้วครับแข้งขวาวางวางซ้ายเกี่ยวได้พยายามจะตัดล่างครับ หมดยกที่หนึ่งครับ มาดูภาพช้าครับ จอแดนขยับตบด้วยฮุกซ้ายแล้วเติมด้วยแข้งขวาเจอแข้งขวาสวนครับ แล้วตบด้วยฮุกซ้ายทิ้งด้วยหมัดขวา อ่าแล้วมีพยายามจะสวนด้วยศอกขวาคืนเหมือนกันครับฟาบิโอ จอแดนทิ้งด้วยหมัดหมดจังหวะตบด้วยฮุกซ้ายแล้วนี่ครับเติมด้วยแข้งขวาโดนเข้าไปตรงเต็มเต็มแก้มครับ แต่ฟาบิโอแกเฉยแล้วนี่ครับสลับวางแข้งขวา เกี่ยวได้พยายามจะเบียดเข้ามาโอ้ยศอกเจอศอกครับ อ่าชวัดเฉวียนเหลือเกินครับ อยู่ที่อาวุธใครจะแม่นจะคมกว่าครับ
เอาละครับต้องดูว่าเกมสั้นหรือว่าเกมยาวครับอ่าดูว่าจะเร่งเกินไปหรือเปล่าครับจอร์แดนเวฟครับ <laughs> ต้องดูว่ายืนระยะแล้วเป็นอย่างไรครับ
ฟาบิโอนั้นมีลูกยืดหยุ่นนะผมดูแล้ว
อืม
แกมีจังหวะเร่งจังหวะ ผ่อนเกมจังหวะเก็บอาวุธ ต่อยเหมือนรู้กติการู้เกมว่ามวยไทยต้องต่อยยังไง เอาละครับมาดูกันต่อครับจังหวะวางแข้งขวาเจอฮุกซ้ายแม่
โอ้ย
โอ้โห
ว่าจอร์แดนเวฟขึ้นสูงครับอืมแลกหมัดอ้าว
อืม
โอ้โหครับ
โอ้โหออกมานี่แกพยายามจะเร่งเลยครับ อือหือ
เอาละครับบอกว่าอย่ากระพริบตาครับคู่นี้ครับอืม
โดนต่อโดนนี่ดูว่าใครจะเป็นอย่างไรครับของใครจะแม่นกว่ากัน จอแดนขยับเข้ามาพยายามจะทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองแล้วเติมด้วยแข้งขวามาแล้วจังหวะสาวหมัดใส่ ฟาบิโอนั้น ยังนิ่งนะครับ และพยายามจะรอจังหวะสวน จังหวะเดินแกก็มีนะครับดูครับจังหวะวางแข้งขวาของฟาบิโอจอแดนเกี่ยวได้โอ้ฟาบิโอทิ้งด้วยหมัดครับจอแดนพยายามจะสวนด้วยศอก
อื ม เอาละครับต่างคนต่างมีลูกแก้ลูกกันครับโอ้โหแยบมาครับขวาซ้าย วงในใครตีใครอ้าวเสียบครับโอ้โหอ้าวมา
โอ้โหพยายามจะเร่งเกมครับจอแดน อ่าแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับจังหวะวางแข้งขวาแล้วเสียบเข่าเมื่อกี้ เล่นงานฟาบิโอนั้นต้องถอดหัวเลยครับอ่าแล้วครับตบด้วยฮุกซ้ายแล้วพยายามจะเติมด้วยแข้งขวา อ่ะเจอแข้งขวาของฟาบิโอฟาบิโอพยายามจะเน้นที่ฐานล่างนะครับ จอแดนเบียดเข้ามาฟาบิโอพยายามจะทิ้งด้วยหมัด หนึ่งสอง
โอ้โหครับอืมตบมาลงล่างครับฟาบิโออ้าวจอแดนงัดด้วยศอกครับ อืม ศอกมาเจอศอกคืน
โอ้ย โอ้แกดักจังหวะฟันด้วยศอกขวาได้ผลเลยครับ ฟาบิโอ จอแดนยังคงเบียดครับ
อ่า วัดกันที่การยืนระยะนี่แหละครับหนักๆแรงๆด้วยกันครับต้องบอกว่าหนักๆแรงๆครับเอา แข้งมาฟาบิโอ จอแดนกระโดดเข้าลอยครับ
โอ้ย แต่เจอหมัดสวนครับ โอ้โห เอาแล้วครับพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายอ่ามีศอกกลับครับ หิรันม้วนแผ่นดินนะทิ้งด้วยหมัดซ้าย โอ้โหเสยอัปเปอร์คัตครับฟาบิโอตบด้วยฮุกซ้าย ตบด้วยฮุกซ้ายแล้วลงล่างจอแดนเบียดเข้ามา พยายามจะไล่งานบริเวณลำตัวครับโอ้โหสปีดหมัดของแกต้องบอกว่ายอดเยี่ยมครับ
มา นี่แหละครับผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับโอ้โห up elbow ครับงัดศอกเข้าไปเลยครับจอแดน
โอ้โห กลายเป็นคู่ที่มันเลยครับคู่นี้ อือหือ ถึงในหมัดหนึ่งสองครับจอแดนโอ้โหพยายามจะเสยอัปเปอร์คัตครับฟาบิโอ
อ่าลุ้นระทึกเลยครับเอาคืนครับอืมนี่ครับ signature นักมวยต่างชาติฮุกซ้ายนี่ โอ้โห
อื้อหือ จอแดนนั้นพยายามจะเล่นงาน ด้วยแข้งขวาสูงนะครับแต่สังเกตนะครับว่าฟาบิโอแกเจาะล่างเอาเกี่ยวได้เกี่ยวได้ มายังคืนไม่ถนัดแล้วครับหมดยกครับ ดูภาพช้านะครับจังหวะวางแข้งขวาโอ้โหเต็มก้านคอเหมือนกันครับแต่ฟาบิโอนั้นแกไม่สะเทือนครับและจังหวะ เกี่ยวขานี่เจอหมัดฮุกเลยครับแล้วนี่ครับเสียบด้วยเข่าขวานะครับต้องถอดหัวมาเลยครับฟาบิโอ แล้วปักด้วยศอกซ้ายศอกขวาครับ อ่า นี่ครับจังหวะจะกระโดดเข่าลอยเจอหมัดฮุก แล้วพยายามจะลงล่าง มีลูกฮิรันม้วนแผ่นดินให้เห็นเลยครับจอแดน
ถือว่างานหนักครับ เอาครับมาดูอันที่อันสาม โอ้โหครับ ซัดกันตั้งแต่ยกแรกเลยครับ
โอ้โหนี่ เพิ่งผ่านมาสองยกนะครับ แต่ต่อยกันสนุกดุเดือดเร้าใจเหลือเกินครับ ต้องชื่นชมทีมงานของโปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ มือโปรอย่างแสงศักดาลูกบ้านใหญ่โอ้โหแข้งขวาของฟาบิโอแล้วทิ้งด้วยหมัดขวา แล้วนี่ครับศอกกลับครับฮิรันม้วนแผ่นดินมาอีกแล้วครับสองเอ้าออกอาการมือให้เห็นเลยครับ
อืม เอาละครับอ่าพยายามจะทีบสกัดกับจอแดนเวฟเอาหมัดหนึ่งสองฟาบิโอโอ้โหเจอหมัดโอ้โห
โอ้โอ้ย โอ้ยฮุกซ้ายครับ
อ้าว
ฮุกซ้ายครับ อ่า โอ้โหนี่แหละครับ จุดเปลี่ยนของเกมครับ อือหือ ฮุกซ้ายของจอแดนครับส่งร่างของฟาบิโอให้กรรมการนับ แปดครับ โอ้โห เอาละครับจอแดนเปียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัด ฟาบิโอพยายามเอ้้ย
โอ
คนละนับครับคนละนับครับโอ้โห โอ้โหอะไรเกิดขึ้นครับนี่
มวยมันวันอาทิตย์นะครับมา
โอ้ยโอ้แล้วแตกด้วยครับจอแดน อ่า โอ้โห เอาละครับ ว่ากันต่อใครจะลงใครจะลง โดนต่อโดนครับเสยอัปคัต ตบด้วยฮุกซ้าย ขยับเข้ามาโอ้โห ระทึกใจครับ คนเป็นโรคหัวใจห้ามดู
โอ้โห อ้าวครับฟาบิโอ มา ได้กันคนละนับครับเอาเล่นทาล่างครับแล้วก็เข้าลอยครับโอ้โหศอกมาครับ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเอาเอาใครจะโดนใครจะลงโอ้โห จอแดน อ่า โอ้ อ่าต้องบอก
กระโดดกระโดดเตะสองชั้นเอาคืนด้วยทีบครับ
อืม
คู่นี้คู่นี้ยังไม่แน่ครับพี่โอ๊ตโอ้โหเติมฮุกซ้าย
ยังไม่แน่ยังไม่แน่ โดนกันคนละนับ โอ้โห ความมันบังเกิดแล้วครับโอ้โห มาอีกแล้วครับหมัดโอเฮด อ่าแต่ฟาบิโอเบียดเข้ามาพยายามจะ
อือหือ
สาวหมัดใส่โอ้โห้
โอ ย spinning elbow ครับศอกกลับหิรันม้วนแผ่นดิน
อือหือ
มา
โอ้โห
ยังหล่นกันได้ทั้งคู่ครับอ้าว
เอาขยับพยายามจะต่อยหมัด อ่าโอ้แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหเรียกกำเดา อ่า
อ้าว้
มาแข้งซ้ายโอ ฟาบิโอวางซ้ายครับ
โอ้แก้เกมได้ดีครับฟาบิโอครับวางแข้งซ้ายเอาพยายามจะคืนด้วยแข้งขวา
อ่า โอ้แลกกันมันจริงๆครับ
อืม
อือหือ ฟาบิโอนั้นแกเก็บอาการนะครับ
อ่า
อือ
จอแดนนี่มีแกว่งนะมีแกว่ง
เออมีแกว่งแต่แต่แต่ประมาทแกไม่ได้นะครับ
อืม
โอ้โห อ่า โอ้โหลูกฮิรันม้วนแผ่นดินมาอีกแล้วครับ ฟาบิโอ พยายามจะเสยอัปคัตซ้ายหมดยกโอ
หมดยกครับโอ้โห
้ย
แม่เจ้าครับ
โอ้มาดูจุดเกิดเหตุนะครับ ว่านี่ครับ อ่าฮิรันม้วนแผ่นดินครับแล้วเสยอัปคัต เจอนี่ครับเจอฮุกซ้ายนะครับแม่จังหวะแกจะเสยอัปคัตครับ โอ้แล้วนี่ครับท้าลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาโอ้โห ท้าจนได้เรื่องครับ ฟาบิโอบอกโอเค
ว่าว่า
อ่า
ลุกขึ้นมาแล้วเจอเจอยังไงอัปเปอร์คัต
มามามา อัปคัตครับโอ้
โอ้โห
โห เอออ้าวแล้วบอกลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
แม่ซอย นี่ โอ้โห
โอ้โห เออ
สุดๆครับเจอสอยดะแล้วก็ในจังหวะโดนเข้าลอยครับแม่เจอหมัดเหมือนกันครับ
โอ้โห
แล้วก็แลกกันมันหยดไปเลยครับอือ
อือหือ โอ้โห เดือดจริงๆครับ อ่า โอ้โห อ่า เอาละครับน่าติดตามเหลือเกินครับอีกสองยกที่เหลือนี่เกมจะออกมาในรูปแบบไหน อ่าตอนนี้ต้องบอกว่า อ่า คะแนนยกที่ผ่านมานี่ผมไม่รู้ว่าใครแพ้ชนะแต่ได้คนละนับนะครับต้องบอกว่าได้คนละนับนะครับ
มาผมก็บอกคำเดียวครับดูให้เหมือนกรรมการนี่แหละครับ
โอ้โห
โอ้โหสุดมันจริงๆครับ
สุดมันครับสุดมันครับอ่า ผม ให้ทัศนะอย่างเดียวว่าสุดมันเลยครับ ส่วนผลการตัดสินนี่อยู่ที่กรรมการครับเอาละครับ จอแดนเดินหน้าโอ้โหมามาเป็นชุดเลยครับ
ว่าฟาบิโอครับดูว่าจะเร็วกว่าเอาจอแดนครับคืนด้วยหมัดเหมือนกันอืมอัปคัตไม่โดนครับ
โอ้ signature ของแกเลยครับลูกอัปเปอร์คัตอ้าวจอแดนวางแข้งขวา
โอ้โหอ้าวกระเด็นไปที่เชือกว่ายังไง
อ้าว อ้าวอ้าว อ้าว
ว่าอย่างไรครับ
โอ้โห เอาแล้วครับเจอหมัดของฟาบิโอจอแดนเบียดเข้ามา
อืม อ้าวกระโดดเข้าลอยครับเอาคืน อืมนี่ครับอัปคัตครับอ่าฟาบิโอแล้วก็แข้งซ้ายครับโอ้โห
โอ้โห
อืม
ลูกเสยอัปเปอร์คัตของฟาบิโอนี่ต้องบอกว่าเป็น signature ของแกครับแต่ลูกหมัดฮุกซ้ายของจอแดนนี่ก็ signature ของแกเหมือนกันครับ
นี่ครับตบฮุกซ้ายครับอ้าวแย่มาหมัดหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหอ้าวครับ อืมเขาบอกว่าทีวูทีอิดครับทีใครทีมัน
โอ้โห เอาแล้วก็พยายามจะต่อยขวาแบบโอเวสแม่แข้งขวามา ฟาบิโอ อ่ากรรมการบอกว่าอย่าจับเชือกเตะครับ จอแดนเบียดเข้ามาฟาบิโอตบด้วยฮุกซ้ายโอ้
โอ
้
ย
ย
แม่
อ่า
ฮุกซ้ายลำตัวครับเผลอนิดเดียว
โอ้โหนี่ครับ signature ของนักมวยต่างชาติครับ อ่า
ดูว่าทำท่าจะได้เปรียบนะพี่อ้นนะ
อืม
นี่ครับซ้าย
เอาโอ้โหเบียดเข้ามา ฟาบิโอโอ้โหพยายามจะ เก็บ จอแดนแล้วครับแต่จอแดนก็มีลูกหมัดลูกสวน
มาแล้วครับฟาบิโอรู้สึกว่าจะได้ใจไปแล้วครับอืมโอ้ยเอาเอาเอาเจอหมัดเหมือนกัน แม่ศอกโอ้
โอ้ย
ย แม่น่าจะเรียบร้อยครับแกเรื่องเยอะแล้วก็แตกเลยโอ
โอ้โหแตกครับ
้ย
โอ้โหศอกขวาครับ โอ้โห โอ้โห อือหือ โอ้นี่ครับน้ำใจนักสู้ครับ อือหือยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมครับแพ้ชนะไม่เป็นไรแต่อือหือ มันแกน่าจะโกรธตัวเองนะครับ จอแดน โอ้โหฟาบิโอนี่ก็มาดูจุดเกิดเหตุนะครับ จังหวะฮุกซ้ายครับเจอฮุกซ้าย แล้วก็โดดเข่าลอยใส่นะครับ อ่า ทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองครับแล้วตบด้วยฮุกซ้ายนะครับจังหวะสปีดหมัดของแกยังทำได้ดีครับจอแดน แต่นี่ครับก้าวเข้ามาแล้วฮุกซ้ายนี่ครับโอ้โห สุดเลยครับอือหือ อ่า แล้วมาโอ้โหปักศอกนี้ครับศอกขวาครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับ แหวกกาดเข้าไปเลยครับศอกขวาของฟาบิโอ อือหือนักชกจากฝรั่งเศสครับ โอ้โหแล้วเลือดพุ่งเลยครับอ่า นี่ครับขอโทษขอโพยกันครับ น้ำใจของนักสู้ครับยอดเยี่ยมจริงๆครับ ยอดเยี่ยมครับต้องนับถือน้ำใจเลยครับ สุภาพบุรุษครับ
By the way of knockout of the winner, blue corner, Fabio Santi.